สวัสดีจ้า นะวันนี้แม่พลอยก็จะนำภาพสวยๆ งามๆมาฝากมาตอนพี่น้องปองไปสุภูสุคนเด้อจ้า อันนี้แม่พลอยกับหนูนิดจะพากันขึ้นไป ชมนะคะ พระธาตุเจดีย์นะคะ แห่งนี้นะคะ อยู่วัดวัดอะไรลูก
วัดปัญญานันทารามค่ะ
วัดปัญญา
นันทาราม
นันทารามนะคะเพื่อนๆ อ่าสวยงามมากค่ะ สวยงามจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ สวยงามมากๆเราไปเดินรอบดีกว่าเนาะ ไปเดินรอบกันดีกว่า อ่าไปทางไหนลูก เหรอ อันนี้ก็มีต้นโพนะคะต้นโพ ต้นโพอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เรา เอาภาพและบรรยากาศเอาบุญนะคะมาฝากเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ ใครอยากมาเที่ยวก็มาได้นะ ใครอยากมาเที่ยวก็มาได้ นะคะ เออ มาเที่ยวได้เด้อมา มันเป็นพระธาตุเจดีย์สวยมากนะคะของ หลวงพ่อปัญญานะคะระลึกถึงพงหลวงพ่อปัญญานะคะตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เออ มากันได้เลย สวยงามมากจริงๆอ่ะ โอ้ย สวยงามมาก ใครว่าสวยเนี่ยคอมเมนต์เดี๋ยวนะแล้วก็แม่พลอยก็วันนี้ก็เอาบุญมาฝากนะคะ เอาบุญมาฝากเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ เออ เหรอ มีทางขึ้นด้วยเหรอ อุ้ยมีทางขึ้นเจดีย์ด้วยอ่ะเพื่อนๆอ๋อ เดี๋ยวแม่พลอยจะขึ้นไปท่านบนนะ เนาะ ปิดแล้วเหรอ นี่ นี่คือด้านหน้านะคะเพื่อนด้านด้านหน้านะ มันท้อแสงเลยเนี่ยตอนเนี้ย เนี่ยมันท้อแสงเลย มันเป็นท้อแสงเลยอันนี้หลวงพ่อปัญญาเหรอ หนูนิด เนี่ย ท้อแสงเลยค่ะ หลวงพ่อปัญญา
ปัญญานันทะ
ใช่หลวงพ่อปัญญานันทะอืม นี่แหละเรามาตรงนี้เราก็ระลึกถึงหลวงพ่อปัญญา นะคะสวยงามมากค่ะเพื่อนๆค่ะ